สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง The Running Boy ครับ เดี๋ยววันนี้พอดีมีกิจกรรมของโค้ชเดี่ยวนะครับ ปรับท่าวิ่งนะครับ ก็เดี๋ยวไปร่วมกิจกรรมกันเนาะสักประมาณสัก 2 ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวไปดูเพื่อนๆกันดีกว่า วันนี้ร่วมกิจกรรมกันน่าจะประมาณสัก 150 คนนะครับ ที่สนามแสนสุขนะไปพร้อมไหมครับ
สบายสบาย
<laughs> ผู้ช่วยโค้ชนะครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ เดี๋ยวเริ่มจากวอร์มก่อนนะครับ
เวลาเหวี่ยง
ขอสวัสดีพี่ๆทุกคนครับ ผมโค้ชเดี่ยวและทีมงานก็ขอบคุณพี่บอยด้วยนะครับที่
สวัสดีครับ
จัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาก็ขอขอบพระคุณอีกรอบที่ให้ทางเราแล้วก็แอดมินของทางทีมเราครับได้มา แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งที่เราได้ สะสมมา จริงๆผมวิ่งมาเกือบ 20 กว่าปีแล้วครับ ก็ มีอะไรหรือใครสงสัยไหนถามได้นะครับ ถ้าตอบได้เราจะตอบให้ครับ ถ้าตอบไม่ได้ก็ขอปิดไว้ เพราะจริงๆต้องบอกว่าเรื่องของการวิ่ง มันจะถูกเปลี่ยนไป ตามภูมิประเทศ ภูมิอากาศ แล้วก็สภาพร่างกายของตัวเราเอง เพราะฉะนั้นมันจะไม่มีอะไรที่ 100% เป๊ะ แต่เราจะเอาทฤษฎีเข้ามาปรับใช้และประยุกต์ใช้เกี่ยวกับร่างกายของตัวเราเอง โดยการเรียนรู้ ในวันนี้ที่เรามาสอนไม่ใช่ว่ามันจะถูก 100% แต่อยากให้ทุกคนได้ประสบการณ์จากตรงนี้เอาไปปรับใช้นะครับ อันไหนที่มันดีหรือเราทำแล้วรู้สึกว่าไปช่วยในการเคลื่อนที่ของเรา เราก็เอาไปใช้ต่อ ถ้าอันไหนเรารู้แล้วว่าเราทำไม่ได้ หรือมันยากเกินไป หรือมันไม่ได้เกิดประโยชน์กับตัวเรา เราก็ตัดมันทิ้งไป เราไม่ได้ซีเรียสนะครับ และการวิ่ง นี่บอกมันเป็นเรื่องของธรรมชาติอีกหนึ่งกลไกที่ร่างกายของเราจะต้องประสบพบเจอ เพราะฉะนั้น เราจะต้องอยู่ในความเป็นจริงของร่างกายของเราให้ได้มากที่สุด อยู่ในความเป็นจริงของความรู้สึกของเรา เราเคลื่อนที่แบบใด เรารู้สึกสบาย รู้สึกรีแลกซ์อันนั้นนะครับ เป็นท่าวิ่งที่ถูกต้องที่ดีสำหรับตัวเรา แต่ในทฤษฎีเขาก็จะมีไว้เข้าไปแค่นั้นเอง โอเค ก่อนที่จะไปสู่กระบวนการต่างๆเราอาจจะเตรียมความพร้อมของร่างกายโดยการยืดเหยียด เดี๋ยวผมจะให้ผู้ช่วยโหน่งสุดหล่อครับของเรา นำยืดครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายไปด้วย เราดูพี่โหน่งนะครับทำตามไปด้วย กระบวนการในการยืดเหยียดของผมเองนะครับ จะมีอยู่3ตัว ทำตามได้เลยครับ 1จากบนลงล่าง เพื่อให้จำง่ายนะครับ 2จากท่าแคบๆไปสู่ท่าที่กว้าง 3จากง่ายไปยาก และลักษณะของการทำที่เราทำอยู่นี้จะเป็นแรงบวกกับแรงลบ มือเราดึง ส่วนที่เราถูกดึงเป็นตัวต้านไว้เล็กน้อยเพื่อให้กล้ามเนื้อได้ออกแรงหรือได้รับการกระตุ้นพร้อมที่จะทำงาน นี่ผมพี่ใช่ไหม ส่วนในเรื่องของการเตรียมความพร้อมถ้าจะให้ดีที่สุดเราจะต้องมีการยืดเหยียดทั้ง เอ็นกล้ามเนื้อและข้อต่อแล้วก็การไหลเวียนของเลือด เพื่อที่จะให้ร่างกายเราพร้อมก่อนที่จะใช้งานนะครับเพราะฉะนั้นจะมีทั้งแบบอยู่กับที่แล้วก็แบบเคลื่อนที่ มือดึงเข้ามาอีกมือนึงต้านออกไป ให้มันมีแรง จากการใช้งาน ท่ายืดของเราก็ไม่ได้มีอะไรที่เป็นเอกลักษณ์นะครับแต่ที่
เปลี่ยนครับ
ผมบอก สิ่งที่มัน ควรที่จะเป็นคือเราต้องทำก่อนที่จะใช้งานเพื่อป้องกัน การบาดเจ็บเพื่อนำไปสู่การเคลื่อนที่ที่
ครับ กว้างครับวงกว้าง
เต็มระบบการใช้งานของกล้ามเนื้อเรา จากแคบไปกว้างครับ เราจะกว้างขึ้น โยนสะโพกขึ้นไปอย่าสะบัดนะครับค่อยๆเหวี่ยงค่อยๆโยนขึ้นไป ถ้ายืดเหยียดทุกท่าพยายามหายใจเข้าให้ลึกนะครับอย่ากั้นหายใจ แกว่งขึ้นแกว่งลงใช้หัวไหล่นะครับอย่าใช้ลำตัว ใช้หัวไหล่ตัวให้นิ่ง เคลื่อนที่ด้วยหัวไหล่ครับ
ต่อไปยากขึ้นนะครับ
จากง่ายไปยากนี่คือท่าที่ยากขึ้นเราจะต้องใช้ระบบประสาทสั่งการในการควบคุม หมุนคนละฝั่งครับ แขนหนึ่งขึ้นบนแขนหนึ่งลงล่าง
ตัดกันเป็น infinity ครับ
แล้วก็หมุนอ้อมกลับมาให้แขนฝั่งที่อยู่ล่างกลับขึ้นมาอยู่บนแล้วแขนข้างหนึ่งกลับมาอยู่ข้างล่างครับค่อยๆหมุนไป
เปลี่ยนครับเปลี่ยน
นี่คือการฝึกการควบคุมหรือฝึกใช้ระบบประสาทสั่งการเราการควบคุม ใครทำไม่ได้ เอามือมาแคบๆครับมาวงแคบๆอยู่ข้างหน้าครับ หมุนทำเป็นวงแคบก่อน เขียนเลข0 2ตัวหรือ2มือเนี่ยเขียนให้เป็นเลข8
ค่อยกว้างออก
เอารวมกันให้มาเป็นเลข8นะครับ ถ้าใครทำได้แล้ว มันก็จะเป็นเรื่องง่ายแต่หากคนไหนที่ทำไม่ได้มันก็จะกลายเป็นเรื่องยากสำหรับเราทันทีเลยเพราะฉะนั้นพยายามไปฝึกนะครับทั้งแขนทั้งขาเราต้องควบคุมมันให้ได้ บางคนเรียนมา3 ปีแล้วยังทำไม่ได้เลยครับ บริเวณข้อต่อทั้งหมดนะครับเอวหัวไหล่เข่าข้อเท้าเวลาเราหมุน ไม่ต้องหมุนเร็วนะครับหมุนให้เป็นจังหวะก็พอ
ไม่หมุนนะครับไม่หมุน
หัวเข่าเรายังไม่หมุนนะครับเราจะใช้ลักษณะการย่อ แล้วก็กระดกปลายเท้าย่อลงเราจะยืดทั้ง กล้ามเนื้อตรงชินสปรินแล้วก็ตรงหน้าขา เพื่อให้พร้อมทั้งสองส่วนเวลาเราวิ่งเราจะไม่เจ็บชินสปรินด้วยครับ
ค่อยๆหมุนนะฮะ
ปลายเท้าจิกพื้นลงไปแล้วก็หมุนแต่เวลาหมุนหมุนเบาๆเพราะว่า บางทีข้อต่ออาจจะไปเสียดสีกันแล้วเกิดการอักเสบได้เพราะฉะนั้นเราต้องค่อยๆหมุน
เปลี่ยนข้างครับ
ไม่ต้องรีบครับ เราแค่ต้องการ ปลุกหรือไปกระตุ้นให้เขาพร้อมขึ้นมาทำงานแค่นั้นเอง ลงด้านข้างเล็กน้อย เอาไว้ด้านข้างขาเราครับไม่ต้องเอาไว้ข้างหน้าครับเอาไว้ด้านข้างเท้าตัวเองแล้วก็พลิกลงเล็กน้อย เอาแค่นิดเดียวนะครับอย่าให้ดังกรอบนะครับ
ขาตึงๆขาตึง
แค่นิดเดียวแค่นิดเดียว ขาตึงขาเราตึง
ๆไปแยกขาออกครับ โฟกัสที่แฮมด้านหลังนะครับ
สะโพกไปด้านหลัง
ค่อยๆโยก แขนเหยียดตึง
เขาไม่งอนะครับเขาไม่งอ ขาเหยียดตึง
โฟกัสที่ hamstring นะ ลงล่างครับ
ลงไปด้านล่างนะครับ ลงไปด้านล่างอยู่ที่ด้านล่างอยู่ที่ใกล้ขาตัวเองเลย
ต่อไปครับ
แต่สลับครับแต่สลับ ขาแยกออกกว้างพอสมควรนะครับอย่าให้อยู่ใกล้เกินไปเพราะถ้ายืนใกล้เกินไปเรามีโอกาสที่จะเจ็บหลังได้ครับเวลาเราก้มลงไป ให้แยกออกพอสมควรเป็นฐานให้กับตัวเองให้ได้
ต่อไปเปิดสะโพกครับหันไปฝั่งอัฒจันทร์ ปลายเท้า
การยืดเหยียดครับ การยืดเหยียดจะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ช่วยปรับสรีระหรือฟอร์มการวิ่งของเราเพราะฉะนั้นปลายเท้าทั้งข้างหน้าข้างหลังจะต้องเป็นเส้นตรงนะครับไม่มีบิดนะครับ ห้ามบิดขา ปลายเท้าข้างหน้าข้างหลังจะต้องเป็นเส้นตรง เปลี่ยนข้างครับ ก่อนวิ่ง เราจะโยกเล็กน้อยก็ได้เพื่อเป็นการกระตุ้นให้กล้ามเนื้อเราพร้อมทำงาน
มาแยกขาเหมือนเดิมครับ มาเท
แยกขานะครับแยกขาก่อนเอียงตัวไปข้างใดข้างหนึ่งก่อน
ตั้งขา
หัวเข่าไม่เลยปลายเท้านะครับถ้าใครจะเลยขยับขาออกไปอีก อย่าให้มันเลยครับ ถ้าใครลงลึกแบบนี้ไม่ได้เอาแค่นี้พอครับ เรายืนค้างข้างบนสูงๆก็ได้ ถ้าใครลงไม่ได้จริงๆ ได้เอ็นซ้ายเอ็นขวาเอ็นซ้ายเอ็นขวาไปเรื่อยๆครับ เนี่ย ขาต้องแยกออกอีกครับพี่ แยกที่ แยกออกอีกครับแล้วดันออกไปแล้วค่อยบิดครับ บิดตัวลง เข่าไม่บิดนะครับเข่าเราห้ามบิด ดันให้มันกลางออกไปเลยครับ ดันให้มันกลางออกไปแล้วค่อยบิดลง เราจะบิดที่ หัวไหล่นะครับ
ลงไปลงไปแล้วโยกซ้ายขวาครับ
ขาแยกออกให้กว้างเล็กน้อยครับพี่ แยก ขาเราต้องแยกออกนิดนึงครับถ้าไม่งั้น พอเรานั่งลงไปเนี่ยเราจะโยกไม่ได้ถ้าเราอยู่แค่นี้เราโยกไม่ได้
ส้นเท้าต่อปลายเท้านะครับทำสลับซ้ายขวาเลย
แยกออกมาพอสมควร เปลี่ยนข้างเลยนะครับซ้ายขวาเลย ขึ้นมาหายใจให้เต็มปอดแล้วก็ลงไป
ต่อไปไขว้นะครับ
ซ้ายไขว้ขวาขวาไขว้ซ้ายครับ เดี๋ยวพี่หนุ่ม ซ้ายถ้าซ้ายไขว้เห็นไหมครับถ้าซ้ายไขว้ มือเราจะลงที่ข้างซ้าย แต่ถ้าพอเปลี่ยนปุ๊บขวาไขว้ มือขวาเป็นตัวลง ยกข้างใดไขว้มือข้างนั้นลงครับลงไปแตะ ที่พื้น
แล้วก็ล็อกข้อเท้านะครับ แล้วก็ยกขึ้นครับ ขย่งขึ้น ปลายเท้าไม่ทิ้งนะครับปลายเท้าล็อกขึ้น
ยกเท้าพ้นพื้นเมื่อไหร่ข้อเท้าล็อกเลยนะครับอย่าปล่อยห้อย อันเนี้ยอย่างพี่โหนงเนี่ยล็อกแต่ถ้าอย่างเงี้ยอันนี้คือปล่อยห้อย มันเราต้องล็อกขึ้นมาเลยยกขึ้นมาครับ ล็อกข้อเท้าดึง สะโพกเปิดสะโพกขึ้นไปเลยครับ ด้านหลังครับด้านหลัง
พยายามปรับ balance ตัวเองให้ได้ พยายามให้มัน
คุมการเคลื่อนที่แยกชิดก้าวครับแยกชิดก้าว ท่าที่สี่กระโดดตบใต้เข่า ท่าที่ห้า สองจังหวะครับ ยกวางเตะ ของเราจะใช้แค่5ท่านี้ จริงๆมันมีเยอะกว่านี้ครับ เรารวบรัดมาเดี๋ยวหัวใจจะเกิน140ไปก่อน เดี๋ยวทำตามพี่โหน่งเลยนะครับเดี๋ยวผมจะบอกเปลี่ยนเองอ้าว3 2เริ่มท่าแรกครับล็อกข้อเท้าแล้วตะปบเท้าลงไป
เข่าอย่างงอนะ
5 4 3 2 1เปลี่ยนครับ บิด ใช้สะโพกนะครับ5 4 3 2 1เปลี่ยนครับแยกชิด9ทำไม่ถูกเอ้าเดี๋ยวเอง slow ครับ slow ก่อน
ดูครับ
ดูครับ แยก ก้าวเท้ามา กลับเข้ามาชิด
ทำตามได้ครับทำตามได้
ก้าว เอาข้างใดข้างหนึ่งก้าวออกไปก่อนนะครับ ชิดกลับมา แยกเหมือนเดิม ชิดเปลี่ยนข้างก้าวครับเมื่อกี้ผมก้าวขวาอันนี้ก้าวซ้าย สลับข้างก้าวครับเพราะฉะนั้นดูนะครับคราวนี้มันจะเป็น แยกชิดก้าวชิดแยกชิดก้าว กลับมาปึ้งนี่คือจบหนึ่งชุด
อ่ะป่ะ 3
ไม่ต้องเร็วนะครับไม่ต้องเร็วทำไปช้าๆครับ3 2 เริ่มครับ
3 2 1 ป่ะ
แยกชิดก้าวชิดแยกชิดก้าวชิดแยกชิดก้าวชิดแยก
9 ชิดแยกชิด
ก้าวชิดแยกชิดก้าวแยกชิดก้าวชิดแยกชิดก้าวเปลี่ยนข้างก้าวด้วย 3 2 1 เปลี่ยน ใต้เท้าครับ ขาอย่าให้แตะยกขึ้นมาให้ตรง ขาให้เป็นมุม90 องศา
สวัสดีครับผมราชวดี
เอามาเปลี่ยนครับสองจังหวะ ยกวางเตะ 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 ยกวางเตะครับยกวางเตะ ได้ไหม ไม่ได้ ไม่เป็นไรเราดูไว้เดี๋ยวพี่บอยถ่ายไว้แล้วเดี๋ยวเราค่อยๆไปฝึกกัน โอเคครับ ดูที่หัวใจตัวเองครับก่อนที่เราจะออกวิ่งหัวใจจะต้องถูกกระตุ้นไปอยู่ประมาณ120ถึง130บวกลบ อยู่ประมาณนี้ และก่อนที่เราจะออกวิ่งพอเราทำตรงนี้เสร็จ พัก2 ถึง 3 นาทีจะเข้าห้องน้ำกินน้ำ คุยกับเพื่อนนิดหน่อย แล้วค่อยออกไปวิ่ง
ยังดีอยู่ 92
อันนี้จะเป็นกระบวนการก่อนการนำสู่เข้าสู่การวิ่ง
อ๋อเหรอ มันค่อยๆขึ้น